กระโถนฤาษี อืม
นะครับตรงนี้จะส่องเห็นพระตรงนู้นด้วย
อืม นี่เป็นทางที่เราผมเดินลงเข้ามาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ลงมา จุดนี้ ไม่มีอะไร พระเจ้า พระเจ้ารับลี้ นี่ อ๋อ
เป็นยังไง
นี่ครับ ก็ต้องอยู่บริเวณชั้นสอง ครับ
ส่วนด้านนี้รุ่นที่สองนะครับ
อันนี้คือเป็นบันไดรุ่นแรกที่
ใช้เดินลงมา
สร้างขึ้นมาเดินลงมาใช่ไหม นี่รุ่นที่สอง ต่อมาก็เป็นคอนกรีตใช่ไหม
อันนี้รุ่นแรก
มีสามรุ่นที่เขาใช้เดินทางลงมายัง
อันนี้รุ่นแรก อันนี้รุ่นที่
ในถ้ำรุ่นแรกก็เป็นบันไดลิง มีการสร้างบันไดสามรุ่น อืมสวยมากครับ
ครับแล้วด้านนี้เป็นหัวสิงโตเหมือนกำลังนั่งบนพระธาตุนะครับ ลองเอาไฟฉายส่องพระธาตุดูครับนี่จะเป็นพระธาตุนมผานะครับพระธาตุนมผานี่จะบรรจุเกศานะครับหรือว่าบรรจุเส้นผมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับภายในพระธาตุมีอยู่เก้าเส้นนะครับ
เก้าเส้นเลยครับ
ครับ
หัวสิงโต อืม นี่คือชั้นบนที่เราลงมาเมื่อกี้นะครับชั้นแรก ตรงนี้เราอยู่ที่ชั้นที่สองของถ้ำ นี่นมผานะครับ ระยิบระยับสวยงามมาก น้ำ ทางลง
อันนี้คือ
อืม
ตรงเนี้ยสวย
อืม
เนี่ยกิน ก็จะมาจี
ครับเรามาดูตรงนี้เลยนะครับนี่จะเป็นหัวเรือแม่ยานางนะครับด้านเหนือครับ
หัวเรือพญานาง อืม มันมีกี่ชั้นนะครับ
มีสองชั้นนะครับ
สองชั้นใช่ไหม
ครับด้านนี้จะเป็นพระแม่ธรณีนะครับอันนี้เหมือนท่านกำลังนั่งหันหลังสยายผมอยู่นะครับเหมือนปล่อยผมลงมานะครับ
อืม
ครับแล้วก็ด้านนี้เป็นช้างห้าหัวนะครับเพราะว่าไม่ได้ลอดท้องช้างนี่เพียงหนึ่งครั้งนะครับเราจะขับขี่รถได้ปลอดภัยนะครับด้านนี้นะครับ
อ๋อตรงไหนตรงคือข้างบนใช่ไหมเป็นหัวอ๋อแล้วหัวช้าง
ครับ
อ้าวรอด เดี๋ยวก็มารอดเนาะ
อืม
รอดได้
เนาะ ดู
ครับด้านบนนี้เป็นบัวพันชั้นนะครับ เป็นลักษณะบัวคว่ำและซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับแท้ๆนี่มันจะเป็นแฝงเป็นประกายเพชรเหมือนพระธาตุนะครับ เป็นระยิบระยับ แต่นี่คือหินที่ตายแล้วนะครับ เราลองหันดูอีกด้านหนึ่งด้านนี้ท่านมีชีวิตอยู่
อืม
จริงๆนี่จะย้อนมาถึงด้านล่างนี้เลยนะครับ แต่โดนลักลอบตัดไปทำเครื่องประดับเพื่อของขลังนะครับ
เสียดายเนาะ
ครับแล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ
เต่าพันปี
ครับตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปถึงตรงไฟสีส้มเลยนะครับตรงนี้จะเป็นไม้สักพันปีเป็นไม้เก็บหินเราสามารถจับดูได้นะครับ
คือ
อันนี้เป็นไม้แท้ที่กลายเป็นหินแล้วครับ
ไม้แท้ที่กลายเป็นหิน พันปีไหม
สีส้ม
อ่า
สีส้มนี่
ครับตรงนี้ลองจับดูได้ โทษนะครับนะครับ จะมีเสียง
อ๋อ ต้นไม้กลายเป็นหิน
อันนี้แม่นหมดเลยแน่
ครับ
สมัยยุค ยุคไหนไม่รู้นะ
น่าจะ ครับละล้านปีเลยครับ
ไดโนเสาร์อยู่นะ นี่เพาะ
เพราะบางส่วนก็ยังเป็นไม้อยู่นะ
อืม ต้นไม้กลายเป็นหินต้นใหญ่ขนาดสักกี่คนโอบเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากนะโหนี่ใช่หมดเลยเนี่ย
ยาวไปถึงแม่พระธรณีเลยนะครับ
อ๋อ นี่นี่ก็ใช่นี่ตรงเต่านี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ใช่ไหม เออใช่ ตรงเต่าพันปีนี่ก็ใช่ ถึงว่าลายมันแบบเหมือนไม้ เป็นไม้
ไหนเต่าอ่ะ
ต้นไม้กลายเป็นหิน
เนี่ย
ใช่
แล้วก็ หินได้ไปจังไหน
ต้นไม้กลายเป็นหินหินกลายเป็นต้นไม้ได้ไงวะ หินได้กลายเป็นต้นไม้
มันบอกว่า
ต้นไม้กลายเป็นหิน ต้นไม้นี่มันทับถมมาหลายๆปี ไม้สักพันปี มันน่าจะมากกว่านั้นนะ อืม
ครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นหัวพญานาคนะครับอันนี้เหมือนท่านกำลังม้วนตัวเราขดตัวอยู่ที่เป็นเกล็ดด้านล่างนะครับ
ตรงไหนอ๋อนี่ใช่ไหม
ชื่อเพลง อะไรไม่กี่
ครับเดี๋ยวเราไปดูลำตัวกันเลยนะครับ
นี่คือพญานาคที่ขดลำตัวขดอันนี้เป็นอะไรนะหัว
ครับหัว
อันนี้ของหัวเขานะหัวพญานาค ลำตัวก็
ลำตัวอยู่ด้านใน
อยู่ตรงไหน
ครับด้านนี้เป็นรอยพญานาคนะครับอันนี้ผู้หญิงเนี่ยเข้าได้แค่เฉพาะตรงนี้แต่ผู้ชายเข้าไปได้ครับ
อืม
เราไปดูด้านใน
นี่เขามาวางอ๋อวางไว้เหรอ
อันนี้คือจะเป็นพวกชาวจีนหรือเป็นอินเดียครับที่เขาเป็นนับถือศาสนาแบบ
อ่าค่ะ
เป็นการต่ออายุไงครับ
อ่าฮะ
แต่คนไทยเห็นบางทีก็
ต่อก้อนหิน
เห็น
ก็มาต่อบ้างใช่ไหม
ขับต่อบ้างครับ
แต่บ้านเราเขา เขาเหมือนกับเราสร้างเจดีย์สร้างหิน
นี่คือถ้าเดินมานี่เดินตามหลุมนะครับห้ามเดินที่เหยียบดินสันเหลี่ยมนะครับ
อ๋อเดินตามหลุม เดินนั้น หลุมตรงนี้ต้องเดินอย่างนี้ไหมหลุมนี้
ครับผมเดินเดินออกไปตรงนู้นเลยครับ
อ๋อ
จะได้ถ่ายเห็นตัว นี่ครับ นะครับตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับขวาขวา นี่ครับรอยอยู่ตรงนี้ครับ
เป็นผ้าเหรออะไรตรงไหน
อ๋อนี่ครับรอยอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมองด้านล่างนี่ครับ นี่เป็นตัว
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหม
ครับผม
นี่คือ ลำตัวใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ส่วนหางก็
ครับ
ไม่รู้นะ
เลยครับด้านใน
เข้าไปด้านใน
ครับตรงนี้ครับ
อืม
นี่ก็จะเหมือนมาจากแก้บนจากหลายๆที่หลายๆจังหวัดนะครับ
เขามาบนใช่ไหม
เข้ามาบนกันนะครับ
มีน้ำ ไปลงมา มีสองชั้นนะ หมดแล้วใช่ไหม อ๋อ โอเคตรงนี้มาจุดที่ลำตัว ของพญานาคตรงนั้นส่วนหัว แล้วก็เขาเนี่ยฮะสันนิษฐานว่าตรงนั้นเป็นลำตัวแล้วก็หางเข้าไปทางไหนที่ผมไปเมื่อกี้ ตรงนี้ผู้หญิงจะเข้าได้ถึงถึงตรงนี้นะครับแล้วก็อนุญาตให้ผู้ชายเข้าไปได้ผู้หญิงต้องรอณจุดนี้ครับผม นี่ก็เป็นที่เป็นหินก้อนหินที่เขาเอามาวางไว้ เป็นความเชื่อนะ ก็มีสองชั้นครับผมมาสิ้นสุดปลายถ้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีสองชั้นก็ลงมาลึกพอสมควร บรรยากาศภายในถ้ำนะครับผม ก็หมดแล้วครับผม